สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่ Biwty นะคะ ก็วันนี้พี่ Biwty จะมาทำ Q&A เนาะเกี่ยวกับการอ่านหนังสือสอบสภาเนาะมีน้องๆถามเข้ามาว่าควรอ่านหรือควรเริ่มที่ตัวไหนดี ก่อนอื่นเลยนะคะพี่ Biwty ขอฝากช่องทางการติดต่อของพี่ Biwty ด้วยนะคะ มีทั้งหมด 4 ช่องทางนะ ช่องทางแรกเลยคือ Facebook นะคะ ชื่อว่าสอบสภา Biwty_ Nurse ส่วนอีก 3 ช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น IG YouTube TikTok นะคะ ชื่อว่า Biwty_Nurse ยังไงพี่ Biwty ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ให้พี่ Biwty ด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ Biwty ทำคลิปดีๆต่อไป วันนี้นะคะกลับมาถึงหัวข้อเรื่องของเราเนาะ ก็คือเกี่ยวกับการอ่านหนังสือสอบสภาเนาะ มีน้องถามเข้ามาว่า ไม่รู้ว่าจะเริ่มที่วิชาไหนดี หรือว่าเริ่มที่ตัวไหนดีคะพี่ Biwty ก่อนอื่นเลยเนาะพี่ Biwty อยากให้เริ่มจากตัวที่เราชอบที่สุดเนาะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนาะเรามีความชอบอะไร เราก็สามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งสิ่งนั้น หรือว่าทำสิ่งสิ่งนั้นเพื่อให้มันออกมาให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเนาะพี่ Biwty อยากบอกเลยว่าเนี่ยทั้ง 8 วิชาเนี่ยเอามาเรียงกันเลยเนาะว่าจะเป็น เด็ก ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ มารดา ผดุงครรภ์กฎหมาย ชุมชน จิตเวชเนี่ยทั้ง 8 วิชา เรามาถามตัวเองว่าเราชอบวิชาอะไรที่สุด อย่างถ้าสมมติว่าเป็นพี่ Biwty ใช่ไหมพี่ Biwty อ่ะชอบที่สุดเลยนะ ก็คือจะเป็นวิชาชุมชนพี่ Biwty คือ เอาง่ายๆว่าวิชาชุมชนมันไม่ยากเนาะ มันเป็นสิ่งที่เราไปเจอตอนฝึกงาน พี่ Biwty ก็จะชอบทำมาก ไม่ว่าจะเป็นทำโครงการเนาะ การคำนวณชุมชนก็จะมีคำนวณด้วยใช่ไหม อันนี้พี่ Biwty ก็ชอบเนาะ แล้วคือเนื้อหาวิชาชุมชนมันไม่ซับซ้อน มันไม่ยุ่งยาก พี่ Biwty ก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ย มันง่ายแล้วเราคือไปเจอกับประสบการณ์จริง เราคือสามารถทำได้ เราสามารถจำได้เนาะ แล้วก็พี่ Biwty เชื่อว่ายังไงวิชาชุมชนพี่ Biwty ต้องสอบสภาผ่านแน่นอนอ่ะพี่ Biwty ก็จะเริ่มที่วิชาชุมชนอ่ะพออ่านวิชาชุมชนจบ เราก็จะเริ่มมีกำลังใจแล้วเฮ้ยเราอ่านจบหนึ่งวิชาแล้วนะทุกคนอ่ะวิชาต่อไปเนาะเราก็จะดูว่าเอ้ยนอกจากชุมชนเรายังชอบอย่างอื่นอีกไหมอ่ะหลายคนอาจจะแบบ ปกติแล้วพี่ Biwty เป็นคนชอบคำนวณพี่ Biwty ก็จะเน้นไปที่วิชาที่มีการคำนวณค่อนข้างเยอะเนาะซึ่งก็คือวิชาเด็ก พี่ Biwty ก็เอ้ยเราชอบคำนวณนี่นาวิชาเด็กส่วนใหญ่ออกเป็นคำนวณพี่ Biwty ก็จะไปเริ่มเป็นวิชาเด็กต่ออ่ะสมมติว่าวิชาเด็กพี่ Biwty ก็จะอ่าน คือน้องหลายคนอาจจะเคยทำข้อสอบเด็กแล้วเนาะข้อสอบเด็กอ่ะมันจะมีการคำนวณค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นการคำนวณน้ำหนัก การคำนวณแบบ เปอร์เซ็นต์ burn ก็อาจจะมีโผล่มาบ้างเนาะการคำนวณเกี่ยวกับ พลังงานนมที่ควรได้อะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่อะเด็กเขาจะเน้นการคำนวณค่อนข้างเยอะ แล้วพี่ Biwty คือส่วนใหญ่ไงเราคือชอบคำนวณ พอไปเจอวิชาคำนวณ เราก็จะรู้สึกว่าอ่ะ happy มีความสุขกับมันเนาะแต่พอวิชาที่ 3 เริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ คือถ้าเอาจริงๆ คือถามว่าวิชาที่เหลือชอบไหม มันก็ไม่ค่อยชอบแล้วเนาะ เพราะว่า 1 เนื้อหาก็ค่อนข้างเยอะ บางวิชาก็เรียนแค่ตอนอยู่ปี 2 ปีเดียวอะไรเงี้ย ก็เริ่มคิดแล้วว่าแบบ เราจะมีแรงจูงใจให้เราอ่านหนังสือยังไง ก็ต่อไปเลยพี่ Biwty ก็จะไปดูว่าวิชาไหนน้อยที่สุด ก็อย่างที่2เลยเนาะที่ Biwty บอกคือเนื้อหาวิชาไหนน้อยที่สุด ถ้าเนื้อหาวิชาน้อยโอกาสที่เราจะอ่านแล้วเราก็จะจำได้เนาะก็จะมีค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็จะสามารถทำข้อสอบได้ เนื้อหาที่น้อยที่สุดพี่ Biwty จะนึกถึงวิชาหนึ่งรู้ไหมวิชาอะไร ก็คือวิชาแรกที่นึกถึงเลยก็คือจะเป็นวิชา กฎหมาย แล้วก็อีกวิชาหนึ่งจะเป็นวิชาผู้สูงอายุ 2วิชานี้เนื้อหาน้อยมาก เชื่อพี่ Biwty ไหมว่าเราสามารถอ่านจบภายในวันเดียวอะแต่คือน้องๆหลายคนเนาะคือชอบคิดไปว่ามันยากมันอะไรเงี้ยแต่ความจริงอะคือ2วิชาเนี้ยเป็นวิชาที่เนื้อหาน้อยมากนะแล้วก็เราสามารถอ่านจบภายในวันเดียวได้ด้วยซ้ำ เราก็จะมีเวลาฝึกทำข้อสอบค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นวิชากฎหมายใช่ไหมพี่ Biwty ก็จะเอาสรุปที่ตัวเองทำนั่นแหละออกมาอ่าน แล้วพี่ Biwty ก็จะฝึกทำข้อสอบ แล้วก็วิชาผู้สูงอายุเนาะพี่ Biwty จะบอกว่าวิชาผู้สูงอายุน่ะเป็นวิชาที่แบบไม่ได้ยากเกินจนเกินไปนะสำหรับอันนี้ความคิดพี่ Biwty เองนะคืออย่างแรกเลยคือเนื้อหาน้อย อย่างที่สองเลยคือเอาง่ายๆว่าแนวทางการออกข้อสอบเนาะถ้าใครเคยทำข้อสอบย้อนหลังหลายๆปี จะรู้ว่าแนวทางของผู้สูงอายุค่อนข้างคล้ายๆกัน แล้วก็ไม่ได้ถามอะไรมากมายไปมากกว่าการให้การพยาบาลเนาะ แล้วก็พอเราผ่านไปทั้งหมด4วิชาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย เราผ่านมาครึ่งทางแล้วถูกไหมเพราะว่ามันมีทั้งหมด8วิชาเนาะพอเราผ่านมา4วิชาเฮ้ยก็จะเริ่มแบบเฮ้ยเหลือแค่4วิชาเองอะ คือปกติแล้วถ้าเราอ่านวิชายากก่อนเราจะไม่มีกำลังใจทำเลยค่ะสมมุตินะเราเลือกอ่านวิชามารดาหรือวิชาผดุงครรภ์หรือวิชาผู้ใหญ่ก่อนคือ3วิชานี้เป็นวิชาปราบเซียนนะแล้วก็เป็นวิชาที่เนื้อหาเยอะมาก นอกจากเนื้อหาเยอะไม่พอยังข้อสอบยังออกยากอีกแล้วก็คือโจทย์ข้อสอบโจทย์อะคือยาวมากก็ไก่ล้านตัวเนาะก็คือนั่นแหละถ้าเราสมมติเราไปเริ่มวิชายากๆก่อน สมองเรามันก็จะไปจำแล้วว่าเนี่ยเฮ้ยยากจังเลยไม่มีแบบมันเหมือนประมาณว่าเหมือนแบบ มันไปเพิ่มความรู้สึกให้ตัวเองว่าแบบเฮ้ยยากไม่อยากทำแหละไม่มีกำลังใจไม่มีแบบมันไม่มีเหมือนมันหมดแรงใจในการอ่านพี่ Biwty ก็เลยที่บอกไปเนาะว่าแนะนำให้1เลือกวิชาจากที่ชอบก่อน2เลือกวิชาที่เนื้อหาน้อยอะแล้วก็อย่างที่3เลยที่ Biwty บอกเลยเนาะคือเป็นการหากำลังใจเนาะไม่ใช่ว่าแบบเราอ่านหนังสืออย่างเดียวสมมุติอะพี่ Biwty อ่านจบแล้ว4วิชาแรกเนาะที่พี่ Biwty บอก คืออ่าน2วิชาแรกเป็นวิชาที่ Biwty ชอบ อีก2วิชาเป็นวิชาที่เนื้อหาน้อย เฮ้ยเรามาครึ่งทางแล้วเราต้องให้กำลังใจตัวเอง อย่างบางวันเนาะเราก็ไม่ได้อ่านหนังสือทั้งวัน เราก็อาจจะมีแบบไปออกกำลังกายกับเพื่อนบ้างเราอาจจะไปดูหนังคนเดียวอะไรเงี้ย บางทีพี่ Biwty ทำบ่อยนะไปดูหนังคนเดียว แล้วก็อีกอย่างนึงอาจจะไปเที่ยวคาเฟ่บ้างอะไรเงี้ย คืออาจจะไปช้อปปิ้งบ้างอะไรเงี้ย คือแบบไปหาความสุขให้ตัวเองเหมือนให้รางวัลตัวเองอะว่าแบบเฮ้ยเราอ่านจบ4วิชาแล้วนะเรา ต้องให้รางวัลอะไรตัวเองหน่อยไหมอะไรเงี้ยอะพอเราอ่านจบ4วิชาแล้วก็ให้รางวัลตัวเอง พอให้รางวัลตัวเองเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมี passion มากขึ้นว่าเฮ้ย เหลือแค่อีก4วิชาเอง เราก็ต้อง สู้ต่อไป ต่อไปพอมันเป็นวิชาที่ยากใช่ไหม เราก็ไม่ควรบังคับตัวเองเนาะให้อ่านจบภายในวันเดียวเนาะเอาง่ายๆว่าต้องคิดถึงอะว่าคนที่ประสบความสำเร็จอะเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จในวันเดียวนะคะทุกคนเขาต้องใช้ระยะเวลาเนาะซึ่งหลายคนอาจจะแตกต่างกันเนาะบางคนอาจจะใช้เวลา10วันบางคนอาจจะใช้เวลา1เดือนบางคนอาจจะใช้เวลา1ปีบางคนอาจจะใช้เวลาเป็น10 ปีก็มีเนาะ เคยฟังเรื่องเกี่ยวกับพระมหาชนกไหมที่เขาแบบต้องว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรอะคือกว่าเขาจะสำเร็จเห็นไหมคือแต่ละคนใช้ระยะเวลาแตกต่างกันมาก แล้วก็พี่ Biwty ไม่อยากให้เอาเราไปเปรียบเทียบกับเพื่อนเนาะบางคนอ่ะชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นจนเคยชินพี่ Biwty ก็เคยคิดนะคือสมัยเรียนใช่ไหมมันจะมีทั้งเพื่อนที่เก่งกับเพื่อนที่ไม่เก่งหรือเพื่อนที่แบบอยู่ปานกลางคือเอาง่ายๆว่าพี่ Biwty จะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างระดับคะแนน top นี่แหละแต่ว่า คือพี่ Biwty อ่ะชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนที่ได้คะแนนมากกว่าคือเอาง่ายๆว่าแบบ สมมตินะในแบบสอบครั้งเนี้ยเฮ้ย เขาก็จะดูแหละมีใคร top บ้างพอเราแบบเฮ้ย เราไม่ติด top เลยอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกเสียใจว่าเฮ้ย ทำไมเราแบบ ไม่เท่าเพื่อนทำไมเพื่อนสอบได้คะแนนเยอะกว่าเราอะไรเงี้ยเราก็จะแบบอิจฉาแหละเคยเป็นไหมอิจฉาตาร้อนแล้วแบบอิจฉาเพื่อนแต่ว่าพี่ Biwty นะ เป็นคนที่บอกนิสัยเสียอย่างหนึ่งคืออิจฉาเพื่อนใช่ไหมแต่พี่ Biwty จะใช้ตรงนั้นเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองทุกคน คือมันใช้ได้จริงๆนะคือเปลี่ยนจากความอิจฉาเขานะเป็นความ เอาเหมือนปั๊มเปิดเหมือนประมาณว่ายังไงดีเอามาเป็นตัวกระตุ้นตัวเอง คือแบบจากเดิมที่อิจฉาเขาใช่ไหมเราก็จะแบบมากระตุ้นตัวเองนะว่าแบบเฮ้ย มันต้องมีสักวันแหละวะที่เราแบบสอบได้มากกว่าคนเนี้ยมันต้องแบบเอ้ยต้องมีสักวันแหละวะที่เราสอบได้คะแนนเยอะกว่าเขาเราจะทำยังไงดีพี่ Biwty ก็จะแบบประมาณว่าเปลี่ยนจากพลังลบมาเป็นพลังบวกเปลี่ยนยังไงคือเปลี่ยนจากความอิจฉาตาร้อนเขาเอาแบบเฮ้ยทำไมเขาสอบได้คะแนนเยอะกว่าเอามาเป็นพลังบวกให้ตัวเองก็คือว่าเฮ้ยเนี่ยเราต้องตั้งใจอ่านหนังสือนะเราต้องขยันเรียนนะเราต้องตั้งใจเรียนในห้อง คือเอามาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองน่ะ คือบางทีวิชาที่ยากคือมันก็ยากจริงๆนะสำหรับความคิดพี่บิวตี้พี่บิวตี้เคยบอกไปหลายรอบมากเลยนะว่าวิชามารดาทารกวิชาผดุงครรภ์เป็นวิชาที่ยากสำหรับพี่บิวตี้ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะพี่บิวตี้คือเอาง่ายๆว่าตอนไปฝึกเราก็ไม่ได้ทำคลอดแบบเป็น10 10เคส20เคสเนาะเราจะได้จำได้ว่าอันนี้ต้องทำยังไงต้องอันเนี้ย พี่บิวตี้เคยไปทำคลอดไม่กี่เคสเองนะ พอเราที่บอกเลยคือพอมันเจอวิชายากๆเราก็เริ่มท้ออะแต่พอที่บิวตี้บอกถ้าเราอ่านจบ4วิชาแรกเราให้กำลังใจตัวเองเราจะมี passion มามีกำลังใจมาเนาะหรือไม่ กำลังใจของเราอาจจะมาจากคนใกล้ตัวนะอาจจะโทรไปหาพ่อแม่เนาะหรือว่าอาจจะโทรไปหาใครก็ได้พี่หาแฟนอะไรเงี้ยก็คือเราก็จะแบบเริ่มมีกำลังใจในการสู้ต่อไปก็คือในการอ่านหนังสือต่อไปเนาะ ซึ่งวิชาที่ยากพี่บิวตี้บอกเลยว่าเราไม่สามารถอ่านจบได้ในวันเดียวแต่สิ่งสำคัญรู้ไหมคืออะไรก็คือความพยายาม เพราะว่าคือสิ่งที่ทำให้เรามีทุกวันนี้ได้ไม่ใช่ความเก่งหรือว่าความอะไรของเรานะแต่คือความพยายามของเรานั่นเอง อย่างเช่นพี่บิวตี้อย่างเงี้ยหลายคนแบบถามเข้ามาเยอะมากเลยเนาะบางทีแบบเฮ้ยทำไมแบบเก่งจังเนี่ยคือเอาง่ายๆว่าหลายคนอ่ะชอบชมว่าเราเก่งแต่พี่บิวตี้บอกเลยว่าความจริงพี่บิวตี้ไม่ได้เก่งหรอกแต่พี่บิวตี้เป็นคนนึงที่ชอบเรียนรู้ อย่างที่สองเลยคือพี่บิวตี้มีความพยายามที่จะทำสิ่งไหนก็ตามเนาะสามารถทำให้มันสำเร็จได้แล้วก็ที่สำคัญเลยคือความขยัน เมื่อไหร่ก็ตามเนาะพี่บิวตี้บอกน้องๆเสมอว่าคนที่น่ากลัวเนาะไม่ใช่คนเก่งแต่คนไหนเนี่ยแหละที่เป็นคนขยันหรือว่าคนที่มีความพยายามมากๆคนนั้นแหละน่ากลัวที่สุด แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าความพยายามของเราหรือความขยันของเราเนาะเราก็จะไปใช้ในการอ่านหนังสือ ต้องบอกก่อนใช่ไหมว่าสมมติว่าวิชามันค่อนข้างเนื้อหาเยอะเนาะไม่จะเป็นวิชา จิตเวชวิชาผู้ใหญ่วิชามารดาเนาะหรือว่าวิชาผดุงครรภ์เนาะเนื้อหามันค่อนข้างเยอะเนาะพี่บิวตี้ก็จะแบ่งอ่านว่าวันนี้เราจะอ่านวิชาผู้ใหญ่บทนี้นะ เราก็จะอ่านไปแล้วก็ลองฝึกทำข้อสอบอะไรอย่างนี้คือเอาง่ายๆว่า มันบางทีมันเราอ่านเยอะๆอ่ะมันท้อมันอ่านไม่จบสักทีใช่ไหมพี่บิวตี้ก็อยากแนะนำให้อาจจะแบ่งอ่านเป็น วันนี้อ่านวิชานี้วันนี้อ่านวิชานี้เนาะหรืออยู่ๆแบบวันนี้เกิดอ่านอยากอ่านวิชานี้อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะคือต่อให้เราวางแผนไว้แล้วแล้วมันมีการแบบ อยู่ๆอยากอ่านขึ้นมาอะไรเงี้ยอันนั้นคือเราสามารถเลือกตามความชอบของเราดีกว่า เพราะว่ามันจะทำให้เรามีความสุขกับการอ่านหนังสือมากกว่าที่ต้องแบบจำใจอ่านไปวันๆนะ แต่ว่าแนะนำให้วางแผนดีกว่าเนาะอย่างเช่นวันจันทร์อ่านวิชาผู้ใหญ่บทที่1นะวันอังคารเปลี่ยนบ้างดีกว่าอ่านจิตเวชก็ได้เนาะบทที่1วันพุธเนาะอาจจะอ่านเป็น วิชาผดุงครรภ์บทที่1วันศุกร์เนาะก็อาจจะอ่านเป็น วันพฤหัสเรา relax ไปเนาะส่วนวันศุกร์ก็อาจจะอ่านเป็นวิชามารดาทารกบทที่1อ่ะแล้วก็ค่อยๆอ่านไปพี่ Biwty เชื่อว่าถ้าเรามีวินัยเราขยันเราหมั่นเพียรเนาะเราก็ ค่อยๆอ่านวนไปเนี่ยสักวันหนึ่งเราต้องอ่านจบถูกไหมไม่มีใครที่แบบอ่านหนังสือไม่จบหรอกเนาะถ้าเรามีความตั้งใจจริงๆก็อยากฝากให้น้องๆเนาะสามารถลองปรับไปใช้กับตัวเองเนาะพี่ Biwty ไม่ได้บอกว่าวิธีการเลือกของพี่ Biwty ถูก หรือว่าไม่ได้บอกว่าวิธีการเลือกของคนอื่นผิดนะ แต่ว่าอันนี้พี่ Biwty แค่อยากมาเสนอเนาะหรือว่าอยากมาบอกน้องๆเนาะว่าปกติแล้วเวลาเราอ่านหนังสือทำไมเราต้องเลือกอ่านวิชานี้อะไรเงี้ยตี้จะมาสรุปสั้นๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะอย่างแรกเลยที่พี่ Biwty อยากให้ดูคือค้นหาก่อนว่าเราชอบวิชาอะไร เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราหาวิชาที่เราชอบเจอเราเนาะตั้งใจอ่านวิชานั้นเนาะคือเอาง่ายๆเหมือนเวลาเราทำสิ่งที่ชอบเราจะสามารถเนาะจดจ่อกับสิ่งนั้นได้นานๆ แล้วก็ต่อไปเลยคืออย่างที่สองเลยคือไปดูว่าเนื้อหาวิชาไหนน้อยเนาะเพราะอะไรถึงดูวิชาเนื้อหาที่น้อย เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราอ่านวิชาที่น้อยเนาะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่านจบแล้วนะ เรามีความสามารถในการอ่านหนังสือจบ เราก็จะมี passion เนาะในการ อ่านวิชาต่อไป แล้วก็อย่างที่ 3 เลยคือหลังจากเราอ่านจบครึ่งนึงเนาะเอาอาจจะให้กำลังใจตัวเองช้อปปิ้งไปซื้อเสื้อให้ตัวเองไปดูหนังกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยไปคาเฟ่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะคือเอาง่ายๆว่าให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยคือสมมติวิชาที่เหลืออยู่มันเป็นวิชาที่ยากแล้วเนาะสิ่งสำคัญเลยคือการวางแผน เราก็อาจจะจัดตารางเวลาให้ตัวเองว่าวันนี้อ่านวิชานี้นะ วันนี้อ่านวิชานี้เนาะซึ่งบางวันเราอาจจะไม่ได้ทำตามแผนก็ไม่เป็นไร เราก็แค่เริ่มใหม่ขอเพียงเรามีความขยันหมั่นเพียรมีวินัยเนาะแล้วก็มีความตั้งใจพี่ Biwty เชื่อว่าน้องๆจะสามารถสอบผ่านสภาทั้ง 8 วิชาได้แน่นอนเนาะ ก็อย่างที่พี่ Biwty บอกไปนะคะพี่ Biwty ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนเนาะพี่ Biwty เชื่อว่าน้องๆทุกคนน่ะมีความสามารถหมดเนาะ ยังไงน้องๆก็สามารถสอบผ่านสภาทั้ง 8 วิชาแน่นอนเนาะก็พี่ Biwty ขอเป็นกำลังใจให้นะ ก็ขอบคุณสำหรับน้องๆที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ก็สามารถติดตามพี่ Biwty ได้ทั้งหมด 4 ช่องทางที่พี่ Biwty บอกไปเนาะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า